Unboxing.
สวัสดีครับ ผมนพนินฮะจาก AppDisqus นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องเจ้า oppo Find 5 นะครับบางคนอาจจะสงสัยทำไมเว็บนี้แกะกล่อง Find 5 2 หนนะฮะ เพราะว่าจริงๆ ครั้งก่อนจะเป็นเครื่อง demo จากจีนนะครับ ยังคงมีความไม่สมบูรณ์แล้วก็หีบห่อแพ็กเกจนี่คือนำเข้ามาจากจีนมาให้บล็อกเกอร์ได้ทดสอบใช้งานก่อนนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัววางขายจริงครับ วางขายในไทยเป็นตัวเครื่อง 16 GB ฮะ ซึ่งผมก็ดูแล้วเหมือนกล่องจะมีขนาดบางลงด้วยนะฮะนิดนึงแล้วก็ จะไม่มีภาษาจีนนะฮะตัวนี้ก็จะเขียนเป็นรายละเอียดภาษาอังกฤษไว้เครื่อง oppo รหัสเครื่องคือ X909 นะฮะหน้าจอ 5 นิ้ว 1080p อย่างที่รู้กันฮะ Full High Def นะครับ ก็ มีข่าวว่าเครื่อง 32 GB จะเข้ามาวางขายปลายเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาดูข้างในกันครับว่าตัวเครื่องที่วางขายในไทยจะมีอะไรให้เราบ้างนะครับ ก็จะมีรูเล็กๆตรงนี้ฮะ ก็ค่อยๆแกะ อันนี้ฮะตัวเครื่องก็จะเป็นกล่องกระดาษแข็งครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นวัสดุโลหะอลูมิเนียมแผ่นบางๆนะครับ โอ้แพ็กเกจของ oppo นี่ไม่เคยผิดหวังนะฮะแต่ละรุ่น ราคาถูกราคาแพงดูดีหมดฮะ นี่ก็เหมือนเป็นแม่เหล็กครับเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเห็นนี่ครับ แอบซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะ oppo Find 5 เครื่องสีขาวฮะ แพ็กเกจดูดีมากครับ นี่ก็จะเป็นตัวแปะหน้าจอครับ นี่ฮะ งามงดเชียวครับ หน้าจอ 5 นิ้ว ตัวเครื่องสีขาว เต็มตาเต็มอารมณ์ครับ จะเป็นตัวนี้ก็เป็นสาย USB ฮะ สีขาวพร้อมหูฟังสีขาว ซึ่งหูฟังที่ผมบอกเลยนะครับ ใช้งานกับตัว oppo Find 5 ระบบเสียง Direct Sound นี่ ถ้าไม่ต้องไปซื้อหูใหม่ฮะ นี่ก็คือหูฟังกลางล่างกลายเป็นหูฟังขั้นเทพได้หูหนึ่งเลยนะ นี่ก็หน้าตาตัว อะแดปเตอร์ชาร์จไฟครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ อันนี้แม่ไม่มีแล้วนะฮะในนี้ก็จะเป็นคู่มือ อันนี้เข็มจิ้มเปลี่ยนซิมนะครับ แล้วก็อันนี้ NFC บางคนสงสัยทำอะไรคือ อุปกรณ์ของไม่ใช่อุปกรณ์สิ oppo Find 5 เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องรองรับ NFC แล้วก็มีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เราสามารถเอา NFC เนี่ยมาแตะ เพื่อเปลี่ยนโหมดการตั้งค่าเช่น แตะเพื่อก่อนนอนเสียงจะได้ดับริงโทนต่างๆ ปิดลง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราจะตั้งไว้ว่า แตะเพื่อจะออกไปทำงานให้ริงโทนต่างๆ กลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้ซึ่ง oppo แถมมาให้เรา 2 สติกเกอร์นะฮะ จะเอาไปแปะพวงกุญแจ แปะกับตัวห้อยหน้ารถอะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดนะฮะ นี่คือตัวเครื่องครับ ส่วนใครอยากรู้ว่า ตัวจริงที่ขายในไทยใช้งานได้แตกต่างกับตัว demo ที่บล็อกเกอร์ต่างๆ เคยลองแค่ไหนเดี๋ยว AppDisqus จัดให้แน่นอนครับสำหรับคลิปเปิดกล่องก็ฝากกันไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ